วันนี้โค้ชมีอีกหนึ่งวิธีคิดครับที่จะทำให้ยอดขายคุณโตขึ้น 10 เท่า ใช่ครับอย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้โค้ชมีหนึ่งวิธีคิดที่จะมาแชร์ให้พวกเรารู้กันครับคุณขายของออนไลน์คุณต้องมีวิธีคิดอย่างไรที่จะทำให้ยอดขายคุณโตขึ้น 10 เท่าวิธีการคิดนั้นก็คือการคิดถึงผลประโยชน์ของลูกค้าก่อนนั่นเองครับหลายคนครับหรือแม้แต่โค้ชเองครับตอนเริ่มต้นขายเสื้อผ้าออนไลน์ใหม่ๆครับก็มัวแต่ไปคิดว่าเราจะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้แบบที่เราเอามาต้นทุนต้องถูกต้องควบคุมคุณภาพให้ได้แบบนี้แล้วเราจะได้กำไรมากขึ้นแบบนี้นะครับเชื่อไหมครับว่าตอนที่เรายังมีวิธีคิดแบบนั้นอยู่เนี่ยยอดขายเราแค่พอทรงๆครับแค่พอขายได้แต่มันไม่ได้ทำให้เรายอดขายระเบิดหรือว่าร่ำรวยอะไรนะครับแค่พอมีกินแค่พออยู่ได้ครับแต่ว่ามาถึงวันหนึ่งครับพอเราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นวิธีคิดในการขายของเราค่อยๆเริ่มเปลี่ยนครับจนมาถึงจุดเปลี่ยนครับที่โค้ชนะครับเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดในการขายของออนไลน์เปลี่ยนจากการคิดถึงตัวเราเป็นหลักเปลี่ยนจากการตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางในการคิดนะครับเปลี่ยนเป็นว่าเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งครับแล้วคิดว่าสินค้าหรือบริการของเราที่เรากำลังขายของอยู่นั้นเนี่ยสามารถจะช่วยเหลือลูกค้าได้อย่างไรครับสามารถจะอำนวยความสะดวกลูกค้าได้อย่างไรสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไรครับเชื่อไหมครับว่าแค่เปลี่ยนมุมคิดกลับกันนิดเดียวแบบนี้นะครับผมวิธีคิดในการทำธุรกิจคุณมันจะช่วยระเบิดยอดขายคุณครับให้โตขึ้นเป็นหลายสิบหลายร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับและคุณจะค่อยๆขายดีขึ้นเรื่อยๆครับแค่คุณเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดเพราะการที่แค่คุณเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับกระบวนการคิดทั้งหมดครับคุณจะเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งครับคุณจะเอาตัวคุณเป็นรองครับเมื่อตราบใดก็ตามที่คุณเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งคุณโฟกัสที่ปัญหาลูกค้าคุณโฟกัสว่าคุณจะแก้ไขปัญหาลูกค้าได้อย่างไรคุณเชื่อไหมครับว่าลูกค้าเขาจะพึงพอใจมากแล้วเขาจะหลั่งไหลมาหาคุณแบบปากต่อปากก็ดีหรือเขาจะเห็น ad โฆษณาคุณแล้วเขาพบว่าเฮ้ยไอโฆษณาเนี่ยมันที่ยิง ad หาเราเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาเขาได้เพิ่มอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันเขาได้หรือตรงใจกับสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วแต่เขาหาไม่ได้สักทีแบบนี้ครับยอดขายคุณจะโตแบบก้าวกระโดดระเบิดไปเลยทีเดียวคุณลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับผมชื่อช่อง YouTube แบบเดียวกันเลยครับโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ IG TikTok Line แอดตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์